เมื่อก่อนจะแสบตาคันตาละคายเครืองตาบางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอย,อยู่อยู่ในดวงตานะครับทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับาอาการแสบตาคันตาก็หายไปเลยแพ้แสงไม่มีแล้วครับไม่เป็นแล้วครับอ,อ๋อก่อนนี้ก็ตามันฟางฟางมัวมัว แม่แตงสว่างคุณแม่ทานไปเพียงแค่หนึ่งกล่องกว,กว่านะคะ <c oughs> ก็ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะคุณแมค่ครั้งขึ้นนี้ก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้วแม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ซัดอาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะคะ่ะคุณแม่อาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ซัดขึ้น คุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตาโม่ตาเป็นฝ้ากล่องแรกเนี่ยป้ากินหมดไปแผงแผงแรกรู้สึกว่าหลดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงป้ามั่นใจมากเลย <c oughs> เป็นตอกระจกมาเกือบ20ปีแล้ว <c oughs> ก็มียายในดวงตาตาฝ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นขับรถไม่ได้หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ ก็ใยมันก็หายไปนะฮะ,ะตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับเป็นต้อกระจกค่ะเขาก็บอกว่าอะไรอ่ะผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ยก็เลยสั่งมาทานพอกล่องแรกก็โอเครู้สึกดีขึ้น